ผมยกวิกเตอร์มาเชงกับ R6 คันนี้นะครับ คันที่เคยแดกอีแกฮิสอาผมไปนะครับ ผมต้องแก้แค้นให้ได้นะครับ เลยเอาวิกเตอร์มานะครับ จะลองดูซิว่าจะสู้ได้หรือไม่นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะกันนะครับ
พร้อมแล้วนะ พร้อมที่จะแก้มือนะครับ ไม่ยอมมือใช่ไหมเชียร์คันไหน คอมเมนต์หน่อย พร้อมเชือดไหมพร้อมเชือดไหมทำ
โอ้พร้อมเชียร์มากเลย
<laughs> ของจริง
ไม่ได้แข่งกับ R6 อย่างเดียวนะครับ ผมยังเจอกับ ZX6R นะครับ จากค่ายคาวานะครับ
แกไม่รอดแน่
เราก็เท่ซะด้วยอะ
ดีครับน้อง